สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้ามีวิธีการทำข้าวเหนียวแก้วมาแชร์ ข้าวเหนียวแก้วนะคะจัดว่าเป็นขนมไทยมงคลโดยมีความเชื่อว่าจะทำให้มีความเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นมั่นคง ก่อนไปดูวิธีการทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป นี่เลยค่ะ จัดแต่งโรยด้วยงาขาวงาดำแบบนี้เลย สีสันสวยงามน่าทานมากเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่าย ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะทำการล้างข้าวเหนียวก่อน ใช้สารส้มในการขัดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู จะใช้เวลาในการขัดข้าวเหนียวประมาณ 1 นาที ไม่ต้องขัดแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดข้าวเหนียวเขาจะแตกหัก จากนั้นแกว่งสารส้มประมาณ 1 นาทีเช่นกัน การขัดข้าวเหนียวนะคะ จะทำให้เราได้ข้าวเหนียวที่มีลักษณะเม็ดใสสวยนะคะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูมีลักษณะเม็ดยาวเรียวสวยจึงนิยมนำมาใช้ในการทำขนม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทน้ำทิ้งได้เลย เดี๋ยวก้านจะล้างข้าวเหนียวจนน้ำใสดีแล้วก็แช่ทิ้งไว้นาน 3 ชั่วโมง จะสังเกตว่าน้ำใสมากเลยนะคะ เห็นเม็ดข้าวเหนียวเลย แช่ข้าวเหนียวครบ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็เทน้ำทิ้งได้เลย การจะใช้กระชอนนะคะในการกรองข้าวเหนียวให้สะเด็ดน้ำ เทข้าวเหนียวนะคะที่ได้ลงในลังถึงที่รองด้วยผ้าขาวบาง นี่ค่ะ กวาดข้าวเหนียวมาใส่ให้หมดเลย เกลี่ยข้าวเหนียวให้เสมอกันโดยเว้นที่ตรงกลางเอาไว้ เพื่อให้ข้าวเหนียวนะคะได้รับความร้อนทั่วถึง นำผ้าขาวบางนะคะมาคลุมข้าวเหนียวไว้ นำไปนึ่งโดยใช้ไฟกลางนาน 10 นาที ครบ 10 นาทีนะคะกับข้าวเหนียวค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเนี่ยจะได้สุกเสมอกัน เนี่ยค่ะใช้ไม้พายนะคะในการกลับข้าวเหนียวนะคะ เอาข้าวเหนียวที่อยู่ข้างล่างนะคะขึ้นมาไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วคลุมด้วยผ้าขาวบางไว้เหมือนเดิมค่ะ นึ่งต่ออีก 10 นาที พอนึ่งข้าวเหนียวครบแล้วนะคะ ก็นำมามูนกับหัวกะทิได้เลย เทหัวกะทิลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี พยายามอย่าให้ข้าวเหนียวนะคะ เขาจับตัวเป็นก้อน เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ โดยนำพลาสติกนะมาปิดชามผสมไว้ นำหัวกะทิส่วนที่เหลือนะคะ เทลงในกระทะทองเหลืองได้เลย น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี การจะเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลทรายนะคะ จนน้ำเชื่อมมีลักษณะเหนียว พอน้ำเชื่อมกะทิเหนียวดีแล้วนะคะ ก็นำข้าวเหนียวมูนเนี่ยเทลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน การจะเคี่ยวนะคะจนน้ำเชื่อมกะทิเนี่ยแห้งเลยนะคะ พอน้ำเชื่อมกะทิแห้งดีแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปเลยค่ะ ถ้าสีอ่อนเกินไปนะคะ ก็เติมน้ำใบเตยเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ พอข้าวเหนียวแห้งดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พักข้าวเหนียวแก้วไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วจึงตักเสิร์ฟ การจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยพลาสติกเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวแก้วใบเตยหอมกลิ่นใบเตยมากเลยค่ะ สีสันน่าทานรสชาติหวานกำลังดี ลองทำตามกันดูนะคะ